นี่เป็น Vios Gen 1แอร์ไม่ทำงาน เปิดแล้วแอร์ไม่ทำงาน ฮะ
แล้วผมดูเลขไมล์
น้ำยามีแอร์ไม่ทำงาน
เปิดยังวะ
ฟิวขาดเลย
เออ
ไฟไม่มาเลย อันนี้ไฟติดอันนี้เช็คก่อนว่าหลอดไฟทำงานเปล่า นี่ไฟไม่มาไปดูฟิวข้างในดูฟิวข้างใน ไฟไม่มานะครับไฟไม่มา อันนี้คือสายไฟที่จะไปกับคอมเพรสเซอร์อันนี้ใช่ไหม นี่สายเส้นนี้ถ้าเราขั้วบวกมาใส่ตรงนี้ไอ้จิ้มมาตรงนี้ไฟติดแสดงว่า คอยล์แม่เหล็กมันไม่ขาดทำงาน แต่ตรงนี้คือสายไฟ ที่มาจาก กุญแจบางคนอาจไม่รู้อันนี้ คาดการณ์ว่าฟิวขาด ดูฟิวดูฟิวดูฟิวข้างใน
ชนิดเม็ดฟู
ตัวนี้นะครับฟิวเป็นตัวนี้ของแอร์
เพียงวันละ1เม็ด
Vios
วิตามินซีพร้อมซิงค์เรดอกซอนซิงค์
Vios Gen 1
รักษาอาการขาดวิตามินซีและซิงค์
นี่ตัวแรกเอาตัวแรก
ได้แล้ววันนี้ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบัน
อันนี้นะครับฟิวอยู่นี่
อยากได้เครื่องปรับอากาศ
เบื้องต้นเจอฟิวขาด
ไหนแนะนำไหมคะ
นี่เลยครับ เครื่องปรับอากาศสตาร์แอร์แอร์คนไทยมาตรฐานสากลตอบโจทย์
คอยล์แม่เหล็กก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่แล้ว
ได้เป็นน้องเหรอ
Vios ตัวแรกครับตัวแรกตัวนี้ โอเค แล้วก็ รีเลย์ก็ตัวนี้รีเลย์ คอมแอร์ครับ ไอเดตัวกลางนี้คอมแอร์ อันนี้มีปัญหาคือ ฟิวขาด รีเลย์ไหม้ รีเลย์ไหม้ครับตัวนี้ไหม้แล้ว รีเลย์ไหม้นะครับรีเลย์ไหม้ดำเมี่ยมเลย
แมง มองแมลงคืน ปรับเท่าไหร่อ่ะพี่เนี่ย
เลยไหม้นะครับไหม้เนี่ย หน้า contact ไหม้ไปแล้วครับ ดูให้ดูว่าไหม้แล้ว